มาดูฝรั่งกันนะพี่น้องค่ะ ดูสภาพฝรั่ง
De sleutel, ik ben terug weg.
อันนั้นมารม โอ้ดูหน้าดูหน้าตรึกเวก
ไปเรียนไปเรียนต่อแม่ เอาเอาแฟนมาเอาเมียมาฝาก แม่
Mooie meisjes vraagt ze met jonge meisjes zeggen van:
ดามัก นี่ โอ้ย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 
wij zijn sexy man.
โอ้ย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 ออกไปแป๊บเดียวบดยงอะเมเชอร์ซะแล้ว
Zie mama, ik ben juist. Dat heb ik letterlijk gezegd.
Wel.
ไหนทอแผดแม่
Dat heb ik,
โอ้โห
dat heb ik letterlijk gezegd tegen haar dat zij luistert.
ป้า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 เมาอ่ะ
ป๊าไม่เมา
ป้าป้าไม่เมา ดู
ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมา
ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมา ลูกเขย
Ba,
Is op.
ba,
ลูกเขยกับพ่อตาเห
ba.
Steeds terug hè, pa.
รอเนี่ย
Whisky is op.
โอ้โห นี่ใครคุมกลับ
Ba heb je.
บ้านเนี่ย
Vodka is op.
We gaan nog terug hè.
อ่ามีลูกเขยเป็นเสี่ยวแล้วงานเนี่ย
กลับไปเนาะ
อย่าพากันล้มกันคึกคักคึกคักอยู่
อาจจะไปอีกเหรอ
ใครล้มโอ้มาส่งไปยก้แม่มาส่งเยอะ
โอ ยสภาพสภาพนะ โอ้ยคักหลายแล้วนะ
We, we zijn nu terug uh, dat is brengen. We gaan nog terug hè.
อย่าล้มอย่าล้ม